ผีถ้วยแก้วเป็นหนึ่งในพิธีกรรมเรียกวิญญาณที่มีความลี้ลับ และเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนไทย โดยเฉพาะในหมู่นักเรียนหรือนักศึกษาที่มักลองกันในช่วงกลางคืน เพื่อความตื่นเต้นวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังทั้งประวัติความเชื่อวิธีเล่นและความเสี่ยงครับ ผีถ้วยแก้วคืออะไร เป็นพิธีกรรมเรียกวิญญาณมาสื่อสารผ่านการเคลื่อนที่ของถ้วยแก้วบนกระดาษที่มีตัวอักษรกหตัวเลข0ถึง9คำว่า ใช่ ไม่ใช่ ลาก่อน วางล้อมรอบเป็นวงกลมเชื่อว่าผู้เข้าร่วมต้องมีจิตเปิดรับและเคารพวิญญาณ อุปกรณ์ที่ใช้ 1. แก้วน้ำใส เล็กพอให้วางนิ้วได้ 2. กระดาษแผ่นใหญ่เขียนตัวอักษรและคำที่ใช้ถามตอบ 3. เทียน บางคนใช้เพิ่มความขลัง 4. นิ้วชี้ของผู้ร่วมพิธีวางบนถ้วย วิธีเรียกผีถ้วยแก้ว ตามความเชื่อ 1. จุดเทียนเพื่อบรรยากาศและทำจิตใจให้สงบ 2. ทุกคนวางนิ้วเบาๆบนแก้ว 3. คนใดคนหนึ่งกล่าวว่า ขอจิตวิญญาณที่อยู่ใกล้ณที่นี้จงมาสื่อสารผ่านถ้วยแก้วนี้หากท่านอยู่ที่นี่แล้ว ขอให้ถ้วยเคลื่อนไหว 4. หากถ้วยเคลื่อนแสดงว่ามีวิญญาณตอบรับ 5. สามารถถามคำถามเช่นใครอยู่ที่นี่ ต้องการอะไร หรือขอเลขเด็ด ซึ่งก็มีคนอ้างว่าได้จริงบ้าง ความเชื่อเกี่ยวกับอันตราย หากไม่ลาก่อน หรือกล่าวปิดพิธีอย่างถูกต้องเชื่อว่าวิญญาณจะยังคงอยู่และอาจก่อกวน มีคนเล่าว่าเคยเกิดอาการคล้ายถูกสิง หรือมีเคราะห์หลังจากเล่น บางคนบอกว่าถ้วยเคลื่อนเองแม้ทุกคนไม่ได้ออกแรง มีผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าถ้วยอาจเคลื่อนเพราะแรงกล้ามเนื้อ โดยไม่รู้ตัว Ideomotor Effect เรื่องเล่าจากผู้เคยลอง ครั้งหนึ่งพวกเราลองเล่นกันที่โรงเรียนกลางคืน ตอนแรกไม่มีอะไร แต่พอถามชื่อวิญญาณถ้วยเขียนชื่อเด็กนักเรียนที่เคยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ในโรงเรียนทุกคนตกใจ และหลังจากวันนั้นมีคนฝันเห็นเด็กคนนั้นยืนอยู่หน้าโรงเรียนจริง ฮ่าฮะ ถ้าคุณสนใจผมสามารถแต่งเรื่องผีถ้วยแก้วแนวสยองขวัญให้ฟังได้นะครับ หรืออยากรู้ข้อเท็จจริง ทางจิตวิทยาที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ก็ได้เช่นกันคุณอยากไปทางไหนต่อครับ